สวัสดีครับป๋องแป้งสมุนไพรครับมื่อนี้วันนี้ก็มาทุ่งนาอีกแล้วนะครับผมมาที่นาครับมีลูกค้าต้องเอาโสมชบาให้ลูกค้าครับผมตามมาเลยครับวันนี้จะพาไปขุดยังไงไปดูโสมชบาที่นาผมครับ มานี่มานี่พอละ นี่น้ำมันนี่ลายอยู่นี่ เราไปคุณแม่สิเสือไทยน้ำมันนี่นะ ครับผมครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
มดแดงขึ้นบ่ล่ะ
นี่ครับครับผม นี่ครับลักษณะใบของเขานะครับผมผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าโสมชบาเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาขุดให้ลูกค้าครับผม อยู่ที่นาครับอยู่หน้าผมอยู่หน้าที่นาผมนี่แหละ นี่ครับ เป็นอย่างนี้ นี่ครับ ครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับแบบนี้ครับ ครับ นี่ครับ เนี่ยครับมาดูยาวไปเลยครับผมจะขุดตรงนี้ตรงเดียวให้เสร็จแล้วครับคุณหมด นะครับมากับพี่ติ๊กเหมือนเดิมครับเนี่ยครับ ขุดยาวๆไปเลยครับเนี่ย โอ้ยหมด เนี่ยครับ โอ้ นี่ครับ
ต้นใหญ่นะ
ครับต้นใหญ่ๆครับเนี่ย
เอาห
ครับผม เนี่ย เนี่ยครับ แถวนครพนมครับส สมบูรณ์ครับผมนี่ครับ เนี่ยครับ นี่ครับ โอ้ หัวโตๆทั้งนั้นเลยนะครับผมเนี่ยครับ ใครสนใจสมุนไพรตัวไหนก็ติดต่อมาได้นะครับผมป๋องแป้งสมุนไพรครับเบอร์โทรเบอร์ที่ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สี่ สอง หก หก แปด ห้า ครับ มาอีกครับ ยาวๆไปเลยครับ โอ้ยหมด พี่ติ๊กครับโสมชบาเรามีกี่สีครับผม
มีหลายสีครับ
ในท้อง
สีแดง สีเหลือง
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็สีขาวครับ
อ๋อ แถว
ดอกของ ดอกของเขาครับ
แถวบ้านเรามีกี่สีครับมีสีเดียว
เห็น เห็นสีเดียว สีเหลือง
มีแค่สีเหลืองนะครับนี่ครับ เจ้าหน้าที่ละ มาครับมาตามกล้องมาเลยครับผมเจออีกแล้วครับ นี่ครับนี่ครับ ต้นใหญ่ๆอวบๆเลยครับ โอ้ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มากเลยแต่หัวเล็กนิดเดียวเอง นี่ครับ โอ้ต้น ต้นใหญ่แต่หัวนิดเดียวเองครับเนี่ยโสมไม่แน่ครับบางต้นต้นเล็กหัวใหญ่บางใหญ่ต้นหัวเล็กนะครับ ปลูกเป็นไม้ประดับได้ไหมพี่ติ๊ก
ได้
ดอกเขาสวยไหมครับดอกเขา
สวยดอกสีเหลือง
เป็นเหมือนดอกชบาเลยเหรอครับ
ครับ
อ๋อ เนี่ยครับ กดช่องติดตามมา ช่องติ๊กนะเจอเดอจัดด้วยนะครับ ถ้าใครชอบดอกไม้สวยๆอะไรสวยๆติดตาม ติดตามช่องพี่ติ๊กเลยนะครับ ถ่ายยาวไปเลยถ่ายไปเลยไม่ต้องดับต่อถ่ายต่อไปเลย ถ่ายไปเลยครับถ่ายยาวๆไปเลยครับ ช่วงนี้หน้าฝนครับสมุนไพรออกกำลัง เติบโตดีครับ สนใจ แบบไหนสนใจอะไรเข้ามาคอมเมนต์ใครมีอะไรดีๆสีสวย ชบาสมชบาสีสวยแนะนำมาใต้คลิปเลยนะครับว่ากินยังไงใช้ยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับบอกผมเลยนะครับ ผมก็น้องใหม่หัดเรียนรู้สมุนไพรครับโอ้โหต้นใหญ่มากเลย ผมก็น้องใหม่ครับเรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกันนะครับใครมีไอเดียดีๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเคนะครับเนาะก่อนจากกันฝากกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับป๋องแป้งครับสมุนไพรเอ้ยสมุนไพรไทยก่อนใช้ก่อนทำติดคิดให้ดีนะครับศึกษาให้ดีนะครับแล้วค่อยใช้นะครับขอบคุณครับ